สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงริกะกันดีกว่านะครับตัววิญญาณคำสาปริกะว่าริกะในภาค The Movie ภาค0กับริกะที่เราได้เห็นในมังงะปัจจุบันที่ยูตะได้เอาออกมาใช้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงไหนริกะเนี่ยถูกปลดปล่อยไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยูตะยังสามารถเรียกริกะออกมาใช้ได้อีกนะครับผมซึ่งก็เป็นคำถามที่มีหลายคนเนี่ยสงสัยเนาะซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันยังไม่มีคำตอบแบบตายตัวนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ไงริกะเนี่ยสรุปแล้วเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าในเรื่องเนี่ยยังไม่ได้มีการอธิบายตรงนี้นะครับเพราะว่าไอตัวละครยูตะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ยังมีการไม่อธิบายเรื่องของพลังมาทั้งหมดนะครับยังมีพลังบางอย่างที่เรายังไม่รู้กับเขาอย่างแบบพลังเสยเวทไร้ก้นบึ้งของยูตะเนี่ยเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังสรุปไม่ได้นะว่าสรุปแล้วยูตะทำอะไรได้บ้างเรารู้เป็นบางอย่างเกี่ยวกับตัวยูตะนะครับดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการคาดการณ์ในมุมมองของผมซะมากกว่านะครับว่าริกะใน movie กับริกะในมังงะเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วมันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าโอเคก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาทำความรู้จักกับริกะกันก่อนนะครับโดยโอริโมโตะริกะเนี่ยก็เป็นเด็กสาวคนนึงใช่ไหมที่ตอนเด็กเคยสัญญากับยูตะว่าทั้งคู่เนี่ยจะแต่งงานกันมีครอบครัวด้วยกันแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งริกะเนี่ยก็ได้ถูกรถชนตายยูตะก็ได้ไปเห็นเข้าพอดีนะครับยูตะก็ไม่อยากให้ริกะตายยูตะเนี่ยก็เหมือนแบบไปสาบริกะเข้าโดยบังเอิญนะครับโดยการแบบเหมือนยื้อริกะว่าอย่าตายนะอะไรแบบเนี้ยแต่ยูตะเนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีพลังอะไรบางอย่างในการไปสาบริกะนะครับจนทำให้ริกะเนี่ยเกิดมาเป็นวิญญาณคำสาปนั่นเองนะครับผมโดยวิญญาณคำสาปริกะเนี่ยก็เป็นวิญญาณคำสาปแค้นนะครับอยู่ในระดับพิเศษเลยนะซึ่งเป็นวิญญาณคำสาปที่เก่งมากๆขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีของคำสาปเลยนะครับผมซึ่งก็นึกดูดิสุคุนะเป็นราชาคำสาปใช่ไหมส่วนริกะเนี่ยเป็นราชินีนะครับระดับเนี่ยมันก็อาจจะพอๆกับสุคุนะเลยนะเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์แต่ว่าฝีมือเนี่ยผมคาดว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับสุคุนะอะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่าก็เป็นทั้ง king ทั้ง queen ในโลกของวิญญาณคำสาปเนาะก็นั่นแหละริกะก็เกิดมาจากพลังของยูตะนะครับที่ยูตะเนี่ยไปสาปเข้าโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวซึ่งสาเหตุที่ริกะกลายเป็นคำสาปที่เก่งได้ขนาดนี้เนี่ยส่วนหนึ่งผมว่ามันน่าจะมาจากพลังของยูตะมากกว่าตัวริกะเองนะครับเพราะว่าริกะเนี่ยก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งใช่ไหมต่อให้เธอจะตายไปแล้วก็กลายมาเป็นคำสาปเนี่ยมันก็คงไม่ได้เก่งขนาดนี้หรอกแต่ที่มันเก่งจริงๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่ายูตะเนี่ยได้ใช้พลังของตัวเองไปสาปนะครับผมซึ่งได้มีการบอกว่าวิญญาณคำสาปที่เกิดจากความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบบิดเบี้ยวที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละก็ด้วยการสาปด้วยความรักก็เลยทำให้ริกะเก่งขึ้นมากๆแต่อย่างที่เราทราบกันดีนะครับผมว่าในภาค0เนี่ยยูตะได้ทำการปลดปล่อยริกะออกไปแล้วริกะเนี่ยเหมือนได้ไปผุดไปเกิดอะไรแบบนี้แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าในมังงะมหาเวทผนึกมารตอนที่ยูตะได้กลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นที่ได้มาสารงานต่ออาจารย์โกโจเนี่ยยูตะก็ได้ทำการเรียกริกะออกมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งริกะในภาค0กับริกะใน ตัวมังงะเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันจะแตกต่างกันพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าทั้งสองเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าริกะในภาค0กับริกะที่ออกมาในปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำไมริกะยังคงอยู่กับยูตะล่ะทั้งที่โดนปัดเป่าไปแล้วส่วนตัวผมว่าที่ริกะยังคงอยู่ต่อเนี่ยอาจเป็นเพราะพลังงานของริกะหรือว่าตัวแก่นพลังเนี่ยมันยังคงอยู่กับยูตะต่อนะครับซึ่งถ้าเกิดเราจำกันได้ในภาค0เนี่ยก็มีบอกเนาะยูตะเนี่ยได้ทำการผนึกพลังของริกะเนี่ยเอาไว้ในแหวนมั่นที่ทั้งคู่เนี่ยได้ให้กันนะครับเป็นแหวนสัญญาว่าโตไปจะแต่งงานกันแหวนอันนั้นเนี่ยยูตะก็ยังคงเก็บไว้อยู่นะครับในปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนตัวเชื่อมต่อกันระหว่างริกะกับยูตะด้วยถ้าเกิดว่ายูตะเอาแหวนอันนั้นมาใส่เนี่ยยูตะก็จะสามารถดึงเอาพลังจากริกะออกมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับตรงนี้นี่แหละผมว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุที่ริกะเนี่ยยังคงอยู่กับยูตะต่อนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยยังคงมีพลังงานของเธออยู่ในแหวนของยูตะนะครับแต่ความสามารถต่างๆเนี่ยน่าจะ drop ไปจากภาคศูนย์พอสมควรนะครับเพราะว่าในภาคศูนย์เนี่ยดูริกะจะเก่ง OP มากๆเลยใช่ไหมแต่ว่าในปัจจุบันในตัวมังงะเนี่ยริกะก็ดูไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะก็เก่งแหละแต่ว่าไม่ได้ดูโอเวอร์อะไรขนาดนั้นก็โดนโจมตีโดนซัดปิวได้เหมือนกันซึ่งถึงแม้ว่าคำสาปริกะจะยังคงอยู่กับยูตะต่อเนี่ยแต่ผมว่าดวงวิญญาณหรือว่าจิตวิญญาณของโอริโมโตะริกะจริงๆเนี่ยน่าจะได้แบบถูกปลดปล่อยแล้วก็ไปสู่สุคติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่คำสาปริกะนะครับที่อยู่กับยูตะคอยดูแลยูตะอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นการคาดเดานะครับผมต้องมารอดูในภายหลังอีกทีเนาะว่าคนเขียนเนี่ยแกจะมาพูดถึงปมตรงนี้หรือเปล่าก็ต้องมารอการเปิดเผยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าเดี๋ยวคนเขียนเนี่ยแกก็น่าจะค่อยๆเปิดเผยไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าตัวละครยูตะก็อย่างที่บอกว่ามันยังคงมีความลับอะไรต่างๆที่เราเนี่ยยังไม่รู้อีกพอสมควรเลยโอเคต่อมาเนี่ยเรามาดูด้านพลังของยูตะกันต่อดีกว่านะครับผมที่เชื่อมต่อกับริกะแล้วยูตะเนี่ยจะมีพลังอะไรบ้างนะครับโดยพลังของยูตะเนี่ยต้องแบ่งออกเป็น2โหมดนะครับจะมีโหมดธรรมดาก็คือโหมดที่ยูตะตัวเปล่าๆใช้พลังงานของตัวเองล้วนๆนะครับผมกับโหมดที่ยูตะเนี่ยได้ทำการเชื่อมต่อกับริกะผ่านแหวนอันนี้จะเป็นโหมดที่เทพที่สุดของยูตะแล้วนะครับโดยโหมดธรรมดาโหมดยูตะตัวเปล่าเนี่ยยูตะก็จะทำการใช้พลังไสยเวทมหาศาลของเขาเนี่ยครับทำการเสริมแกร่งร่างกายตัวเองทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแกร่งมากๆนะครับเพราะว่าเดิมทียูตะเนี่ยเขาเป็นคนที่มีสภาพร่างกายไม่ได้แข็งแกร่งเป็นสภาพร่างกายที่แบบอ่อนแอด้วยซ้ำนะแต่ว่าเขาเนี่ยใช้พลังงานไสยเวทอันมหาศาลของเขาเนี่ยมาเสริมร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแกร่งแบบสุดๆนั่นเองนะครับแต่ถึงแม้ว่าพลังงานไสยเวทของยูตะจะมหาศาลมากๆก็ตามแต่ว่ามันก็มีวันหมดนะครับมันไม่ได้แบบว่าใช้เรื่อยๆไม่มีวันหมดเหมือนโกโจนะก็นั่นแหละยูตะในโหมดธรรมดาก็จะเป็นการใช้พลังงานไสยเวทอันมหาศาลเสริมแกร่งร่างกายแล้วก็เชื่อมต่อกับดาบนะครับใช้ดาบในการต่อสู้อะไรประมาณนี้ซึ่งยูตะไม่ได้ใช้เป็นแค่ดาบนะครับแต่ว่ายูตะเนี่ยจะมีอาวุธในการใช้ต่อสู้อยู่อีกพอสมควรเลยเราจะเห็นว่าริกะเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวเก็บของให้กับยูตะด้วยนะครับยูตะเนี่ยสามารถดึงเอาอาวุธต่างๆที่เขาเนี่ยเก็บสะสม ออกมาจากตัวริกะได้ตลอดเวลาเลย แต่ว่าอาวุธของยูตะเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเครื่องมือไสยเวทนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแค่อาวุธธรรมดาเป็นดาบธรรมดาที่สามารถหักได้สามารถโดนโจมตีทิ้งได้อย่างยูจิเองเนี่ยก็เคยทำลายดาบของยูตะมาแล้วด้วยเล่มหนึ่งส่วนโหมดต่อมาก็จะเป็นโหมดที่ยูตะได้เชื่อมต่อกับริกะผ่านแหวนนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดเอาจริงของยูตะนั่นเองซึ่งโหมดเนี้ยยูตะเนี่ยจะสามารถทำอะไรก็ได้ใน5นาทีนะครับยูตะจะดึงเอาพลังของตัวเองออกมาถึงขีดสุดนะครับเพราะว่าริกะเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวกักเก็บพลังของยูตะเอาไว้ที่ยูตะยังไม่ปล่อยออกมาสุดนะครับเป็นเหมือนแบบถังสำรองเก็บพลังของยูตะอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่ายูตะเนี่ยทำการเชื่อมต่อกับริกะผ่านแหวนยูตะก็จะสามารถปลด limit พลังของตัวเองออกมาได้จนถึงขีดสุดนั่นเองแต่ว่ายูตะในร่างเนี้ยจะสามารถใช้ได้แค่5นาทีเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็น5นาทีที่คู่ต่อสู้เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสในการต่อสู้กับยูตะได้เลยเพราะว่ายูตะในร่างเนี้ยสามารถทำอะไรก็ได้นะครับสามารถก๊อปปี้เทคนิคไสยเวทอาคมของคู่ต่อสู้ได้อย่างไร้เงื่อนไขแล้วก็ไร้ขอบเขตเลยนะครับอย่างที่เราเคยเห็นยูตะเคยใช้วาจาสาบของอินุมากิมาแล้วใช่ไหมครับในภาค0แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยยูตะใช้ผ่านโทรโข่งใช่ไหมแต่ว่าในตัวมังงะเนี่ยยูตะไม่ต้องใช้โทรโข่งเลยนะยูตะเนี่ยมีตาประจำตระกูลอินุมากิตรงปากนะครับแล้วก็สามารถใช้วาจาสาบแบบอินุมากิได้อย่างอิสระแล้วก็ดูเหมือนจะแรงกว่าตัวต้นฉบับอย่างอินุมากิด้วยนะครับผมก็นั่นแหละยูตะสามารถก๊อปพลังคนอื่นได้อย่างไร้เงื่อนไขนะครับแล้วผมว่าก๊อปครั้งหนึ่งเนี่ยยูตะสามารถเก็บมาใช้ได้ตลอดด้วยนะครับอย่างตอนที่ต่อสู้กับพวกทาคาโกะกับริวเนี่ยยูตะก็ก๊อปพลังพวกนี้นะครับแล้วก็เอามาต่อสู้ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โกงแบบสุดๆเลยนะก๊อปพลังคนอื่นได้อย่างไร้เงื่อนไขแต่มีข้อแม้ก็คือจะสามารถอยู่ได้เพียง5นาทีเท่านั้นนะครับอันนี้ยังไม่รวมพวกไสยเวทย้อนกลับที่รักษาบาดแผลได้อย่างทันทีรักษาคนอื่นได้ด้วยหรือว่าการกางอาณาเขตอีกนะครับเพราะว่ายูตะสามารถกางอาณาเขตได้แต่อาณาเขตของยูตะเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าถูกสกัดกั้นไว้ก่อนแต่ผมคาดว่าอาณาเขตของยูตะเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่โกงแบบสุดๆแน่นอนเอาจริงๆผมว่ายูตะมีพลังที่ครบเครื่องมากกว่าอาจารย์โกโจอีกนะอย่างโกโจเนี่ยจะเป็นสายต่อสู้เพียวๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่ายูตะยังเป็นแบบสายซับได้รักษาคนอื่นได้ด้วยนะครับผมแถมพลังตัวเองเนี่ยก็ครบเครื่องแบบสุดๆไปเลยก็ต้องมารอการเปิดเผยเกี่ยวกับพลังของยูตะแล้วก็ริกะต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยริกะตัวนี้กับริกะตัวก่อนเนี่ยมันตัวเดียวกันหรือเปล่าแล้วยูตะมีพลังอะไรที่ยังไม่เอาออกมาใช้อีกบ้างนะครับผมก็ต้องมารอติดตามกันโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ